こっちじゃない。
ไขปริศนาลูปมนุษย์ใน The Exit 8 The Exit 8 คือการดัดแปลงจากเกมชื่อดังมาสู่จอภาพยนตร์ โดยภายในเกมเนี่ยผู้เล่นจะได้หาความผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในโถงทางเดินรถไฟฟ้าใต้ดินของประเทศญี่ปุ่น แต่ถ้าเกิดว่าพบความผิดปกติเนี่ยให้เรารีบหันหลังกลับทันที หากไม่มีความผิดปกตินั้นให้เราเดินหน้าต่อไป หากว่าเรานั้นเดินหน้าต่อขณะที่เกิดความผิดปกตินั้น เรานั้นจะถูกรีเซ็ตให้ไปอยู่ที่เริ่มต้นหรือว่าไปอยู่ที่เลขศูนย์ส่วนตัวภาพยนตร์เนี่ยถือว่าเป็นการเล่ามุมมองบุคคลที่ 1 ของชายหนุ่มวัยกลางคน บรรยากาศโดยรอบเนี่ยได้อยู่บนรถไฟฟ้าใต้ดินที่แออัดที่ถือว่าเป็นจุดที่มี conflict และความขัดแย้งของเหตุการณ์ ที่จะต้องทำให้พระเอกของเราเนี่ยจะต้องพบเจอกับเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจ แต่เขานั้นก็เลือกที่จะเฉยเมยและเมินสิ่งรอบตัว โดยในเรื่องเนี่ยก็จะมีปริศนามากมายหลายอย่างให้ผู้ชมนั้นได้วิเคราะห์กัน และหลังจากนี้นะผมก็ได้เข้าไปรับชมมาแล้ว แล้วผมก็จะมาพูดถึงปริศนาต่างๆ ให้ผู้คนนั้นได้รับชมกัน โดยปริศนาที่ได้ซ่อนเอาไว้ในเรื่องนั้น ขอบอกไว้ก่อนว่าเนื้อหานี้มีการสปอยนะครับ และนี่ก็คือการตีความเชิงสัญญา The Exit 8 หลังจากที่ผมนั้นได้เข้าไปรับชม ชาแท้ชาดีต้อง TTT ชาสำหรับคนรักสุขภาพ ความหวานจากธรรมชาติของหญ้าหวา ไม่มีน้ำตาลแน่นอน TTT มีชาให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาเลมอนน้ำผึ้ง ชาบ๊วย ชาแอปเปิลบอกได้เลยว่าดื่มแล้วสดชื่น แบบ healthy แน่นอน และเมนูเด็ดก็คือชานมขิง ช่วยบรรเทาอาการหวัด ลดไขมัน ลดน้ำตาลในเลือด แก้ท้องอืด สั่งได้ทั้งแบบร้อนและเย็น สามารถสั่งผ่าน Grab Line Man Robinhood Shopee Food ชาแท้ชาดีต้อง TTT อย่างแรกก็คือว่าทำไมถึงต้องตั้งชื่อเรื่องว่า The Exit 8 ล่ะ จากที่สังเกตที่ชื่อเรื่องที่พูดไว้ว่า exit ก็คือทางออกทั่วๆไป ในส่วนของเลข 8 ที่ได้เขียนเอาไว้เนี่ย พอเราลองเอากลับมาเป็นแนวนอน ก็เหมือนกับสัญลักษณ์ infinity ที่เหมือนกับว่าจะไม่มีทางออก ที่หมายถึงคำว่าไม่มีที่สิ้นสุด คงจะเปรียบเหมือนโถงทางเดินที่มีการวนลูปหรือเปรียบเสมือนความคิดที่ไม่มีทางสิ้นสุดเหมือนกัน ปริศนาต่อมาก็คือตัวพระเอกหรือว่า The Lost Man เรานั้นก็จะไม่ทราบชื่อจริงว่าเขาคนนั้นนั้นเป็นใคร แต่ปัญหาตอนนี้ที่เรานั้นได้รับรู้พร้อมกันนั่นก็คือ เขานั้นได้รับโทรศัพท์ปลายสาย ดูจะเป็นเสียงของสาวปริศนา เนื้อหาการพูดคุยนั้นสรุปเอาไว้ว่า หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยได้เลิกลานไป ทางผู้หญิงเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าตัวเองนั้นตั้งครรภ์และทิ้งคำถามไว้มากมายว่าจะเอายังไงกับเด็กคนนี้ดี และพระเอกเราก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรที่ชัดเจนออกไป และอาการโรคหอบหืดของเขาก็ได้กำเริบขึ้น ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งจุดขัดแย้งโรคประจำตัวที่พระเอกเป็นนั้นคือโรคหอบ ภาพยนตร์นั้นอาจจะต้องใช้โรคประจำตัวลักษณะนี้เพื่อทำให้เกิดความ contrast กับ mood tone ของเรื่อง เหตุการณ์ลูปที่ต้องมีการเดินวนซ้ำไปซ้ำมา ความน่าอึดอัดของเหตุการณ์ที่ดูแล้วเนี่ยผิดปกติ และอาการนี้ถือว่าเป็นจุดขัดแย้งจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดกำเริบได้ตลอดเวลา ซึ่งผู้กำกับเนี้ยต้องการใส่สิ่งนี้เข้ามา เพื่อให้ตัวละครเนี่ยมีอุปสรรคและดูขัดแย้งกับเรื่องที่ต้องเจอนั่นเอง สัญญาเกี่ยวกับบทบาทของความเป็นพ่อคน เพราะตัวเขาเองเนี่ยที่ดูแล้วกำลังจะกลายเป็นพ่อคนนั้น ในระหว่างที่ เขานั้นติดอยู่ที่โถงทางเดินวนลูปความผิดปกติที่กระตุ้นความคิดของพระเอกที่ได้พบเจออย่างเด็กทารกที่อยู่ในล็อกเกอร์ เสียงร้องจากเด็กทารกที่มาในรูปแบบของหนูที่มีหูตาปากที่ดูแล้วเนี่ยแปลกพิสดารการเปิดประตูแล้วเห็นใบหน้าที่สะท้อนเห็นตัวเอง ซึ่งก็คือเหตุการณ์ในอดีตที่พระเอกนั้นได้พบเจอกับเห็นชายคนหนึ่งที่กำลังดุด่าหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่ดูแลลูกของตัวเองว่าให้หยุดร้องไห้ ซึ่งความผิดปกติที่ได้เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น มันทำให้เขานั้นได้ตั้งข้อสงสัยและเกิดคำถามว่าตัวของเขานั้นจะเป็นพ่อคนได้ดีพอหรือเปล่า และในตอนสุดท้ายภาพของเขาที่ได้พบกับนางเอกในตอนท้ายของเรื่อง ก็ทำให้พระเอกรับรู้และเข้าใจว่าถ้าในสิ่งที่พระเอกเลือกก็คือการหนีปัญหานั้น ตัวของเขานั้นก็อาจจะมีจุดจบที่ต้องอยู่ในลูปเดิมๆหรือปัญหาเดิมๆเช่นเดียวกับในโถงทางเดิน The Exit 8 นั่นเองปริศนาต่อมาก็คือคุณลุง The Walking Man เราจะเห็นตัวละครนี้เนี่ยเดินถือกระเป๋าเดินไปมาอยู่โถงทางเดิน ซึ่งในเกมเนี่ยตัวละครนี้เป็น NPC ที่เดินไปเดินมาให้เราจับความผิดปกติเฉยๆ แต่ในภาพยนตร์เนี่ยตัวเขากลับมีบทบาทที่มากขึ้น หลังจากที่ได้รับชมและได้สังเกตเห็นตัวละครนี้แล้วตีความได้ว่าตัวละครนี้แสดงให้เห็นถึงตัวตนของความเป็นมนุษย์ ในด้านของความโลภและกิเลสอย่างมาก ทั้งการอยากหนีและความกระวนกระวายในโถงทางเดิน ส่วนด้านมุมมองของลุงและ NPC ที่ลุงเจออย่างนักเรียนหญิงมัธยม ซึ่งอาจจะเป็นความหมายโดยในพูดถึงความต้องการและนิสัยลึกๆของคุณลุง หรืออาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหาที่ลุงต้องพบเจอก็เป็นได้ ตัวเด็กผู้หญิงนั้นก็พยายามกระตุ้นให้ตัวคุณลุงนั้นเกิดความลุ่มหลงในกิเลสที่ลุงนั้นมีให้ติดอยู่กับลูปลูปนี้ แล้วก็ยังมีเด็กชายที่อยู่กับคุณลุงที่เป็นเหมือนการสะท้อนของความต้องการ และความโลภของมนุษย์ที่ดูแล้วแตกต่างในช่วงวัยต่างๆ รวมถึงความใสซื่อและบริสุทธิ์เพราะในตอนสุดท้ายตัวละครอย่างคุณลุงเขาก็ได้เป็น NPC อยู่ในโถงทางเดินที่พระเอกนั้นจะต้องพบเจอ และพ่ายแพ้ให้กับกิเลสของตัวเองไปตลอดกาลเด็กชายหรือว่า The Boy เป็นเด็กคนเดียวกันที่อยู่กับตาลุง ตัวละครนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการตัดสินใจให้กับตัวละครตัวอื่นในเรื่อง ตัวละครเด็กชายเนี่ยได้ปรากฏตัวมาพร้อมกับคุณลุงที่พระเอกจะต้องพบเจออยู่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าตอนที่เด็กชายคนนี้เนี่ยอยู่กับคุณลุงเด็กคนนี้เนี่ยจะไม่พูดแต่ว่าจะคอยเตือนและหาความผิดปกติให้กับลุงคนนี้เนี่ยอยู่ตลอดเวลา แต่คุณลุงเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ ถัดมาคือตอนที่ตัวเด็กชายเนี่ยได้เจอกับพระเอก และพระเอกเนี่ยก็ได้มีการซักถามน้อง และน้องก็เริ่มที่จะเปิดใจพูดคุยกับพระเอก และน้องก็ได้พูดขึ้นมาว่าตั้งใจหนีมา เพราะว่าอยากให้แม่ของเขานั้นได้ตามหา ปมในใจของเด็กก็อาจจะเป็นแม่ที่ไม่ได้สนใจตัวเด็กขนาดนั้น ในเรื่องเนี่ยก็จะมีลูปที่ทำให้พระเอกและเด็กชาย วนมาเจอกันดูเหมือนเป็นคนปกติเข้ามาติดลูปด้วยกัน ซึ่งมันนั้นก็ได้เชื่อมโยงกับสังคมปัจจุบัน ที่ทุกคนเนี่ยได้ล้วนแต่สนใจแต่ตัวเองเท่านั้น ตัวของเด็กเองเนี่ยก็เป็นส่วนช่วยในการตัดสินใจ ที่ทำให้พระเอกเลือกทางเดินที่ควรที่จะเป็นนั่นเอง อีกนัยยะสำคัญหนึ่งก็คือ เด็กชายคงเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์และใสซื่อไม่มีความลังเล ซึ่งก็จะตรงข้ามกับผู้ใหญ่ภายในเรื่องที่มีกิเลสและความไม่ตรงไปตรงมา แล้วก็มีความลังเลต่อการตัดสินใจของตัวเอง หรือบางครั้งก็มองข้ามสิ่งที่ถูกต้องไป ส่วนด้านสาวปริศนานั้น เมื่อเธอนั้นได้ปรากฏตัวออกมาแต่ละครั้ง เธอนั้นก็จะมีคำพูดปริศนาที่ชวนให้พระเอกและคนดูแบบเรานั้นได้คิดตามทั้งคอยกระตุ้น และกดดันเพื่อหาคำตอบของคำถามที่พระเอกเรานั้นต้องเผชิญอยู่ ทุกคนนั้นอาจจะจำได้ว่าในช่วงแรกที่เธอนั้นโทรมาหาพระเอก เพื่อบอกว่าตัวเธอนั้นกำลังตั้งท้องกับพระเอกอยู่ และในคำพูดของตอนหนึ่งที่ตัวพระเอกนั้นต้องเจอกับความผิดปกติ หลังจากที่ต้องโทรไปหาพระเอกในช่วงแรก เกิดคำถามและข้อสงสัยที่ว่าตัวของเขานั้นจะสามารถเป็นพ่อที่ดีได้หรือเปล่า ตัวปริศนานี้อาจจะเป็นบทบาทและปริศนาที่เกี่ยวข้องกับเด็กชาย ซึ่งก็อาจจะเป็นแม่ของเด็กชาย ทั้งที่อาจจะเป็นแค่การอุปมาอุปไมย และในช่วงสุดท้ายหลังจากที่โถงทางเดินนั้นได้เกิดน้ำท่วม ภาพก็ได้ตัดไปที่ท้องทะเลสีฟ้าที่แสนสงบ เป็นเหมือนจิตใต้สำนึกของพระเอกที่มีเด็กชายสาวปริศนารวมถึงตัวพระเอกเอง เท่าที่ลองตีความหรือว่าสังเกตดูเนี่ยอาจจะเป็นภาพสะท้อนของอีกทางเลือกหนึ่งของชีวิตพระเอก ถ้าตัวของเขาเองเลือกที่จะไปหานางเอก และยอมรับการมีตัวตนของเธอและลูกของเขา มันนั้นจะเป็นอย่างไรกันแน่ และในฉากสุดท้ายนี้ก็ได้มีประโยคที่ชวนคิดวิเคราะห์จากนางเอกที่ว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าทางไหนคือทางที่ถูกต้อง แต่มันจะต้องมีทางออกและโอเคอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นก็จะทำให้พระเอกได้คำตอบและไขปมปัญหาภายในใจของตัวเอง และเขานั้นก็ได้ตัดสินใจช่วยเด็กคนนั้นให้รอดจากน้ำท่วมโถงทางเดินนั่นเอง และมีชีวิตรอดออกไปจากโถงทางเดินนี้ได้สำเร็จทั้งตัวของเด็กชายและตัวของเขาเอง และหนึ่งปริศนาก็คือโถงทางเดินสีเหลือง เป็นอีกหนึ่งในความผิดปกติที่เกิดขึ้นมา พร้อมกับอาการโรคหอบหืดที่กำเริบขึ้นของพระเอก ในโถงทางเดินของรถไฟฟ้าใต้ดินแห่งนี้ กลายเป็นแสงสีเหลืองที่อยู่โถงเดียวในเรื่อง สื่อให้เห็นถึงความสิ้นหวังความน่าอึดอัดภายในจิตใจ ของตัวพระเอกที่กำลังเผชิญอยู่ และความทรมานในโรคหอบหืดที่กำเริบขึ้นอย่างรุนแรง และในช่วงสุดท้ายที่พระเอกกำลังเผชิญหน้าความสิ้นหวังอยู่ ในโถงทางเดินสีเหลืองแห่งนั้น เขาได้ลุกขึ้นมาและก้าวออกมาจากความสิ้นหวังอีกครั้ง เข้าสู่โถงทางเดินสีขาว เพื่อต่อสู้กับปัญหาภายในจิตใจที่กำลังเจอ และเผชิญหน้ากับมันต่อไป อีกอย่างก็คือเปลือกหอยสังที่เป็นอีกหนึ่งสัญญาที่ตัวเด็กชายนั้นได้มอบให้พระเอก ว่ามันนั้นปกป้องพระเอกให้ออกจากความแคล้วคลาด ตรงนี้ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มมาในประเทศญี่ปุ่น หรือว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนั้น เจ้าเปลือกหอยนั้นจะถูกเรียกว่าโฮโรไก และจะถูกใช้ในนักบวชภูเขายามาบุชิ ที่ใช้เป่าหรือใช้ในพิธีกรรม ถึงจะมีขนาดและถูกใช้ในแบบที่ต่างกัน ล้วนมีความหมายเชิงช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายนั่นเอง หรือในบางครั้งก็หมายถึงสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ได้ด้วย บทสรุปสุดท้ายหลังจากที่ได้ดู The Exit 8 จบนั้น สิ่งแรกที่ทุกคนควรจะพึงคิดหรือว่าพึงเห็นเนี่ยก็คือไม่ควรมองข้ามสิ่งผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวหรือว่าคนใกล้ชิด สิ่งนั้นอาจจะเป็นแค่ความผิดปกติเล็กๆ ของตัวเองเท่านั้น แต่มันอาจเป็นความผิดปกติใหญ่หลวงสำหรับคนรอบข้างก็เป็นไปได้ เรานั้นควรเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองให้ดี สุดท้ายนั้นจะเป็นทางเดินหรือว่าทางเลือกที่ถูกต้องจะเป็นยังไงนั้นเราก็ไม่มีทางรู้ ขอแค่เรานั้นเลือกทางเดินที่มันใช่แล้วก็ถูกต้องสำหรับเราที่สุดก็พอ ที่สำคัญใน end credit ที่สร้าง impact ให้กับคนดู ในเรื่องการเลือกเส้นทางเดินชีวิตของตัวเอง หรือลูปนี้ก็อาจจะยังมีต่อและไม่จบก็เป็นได้ สิ่งนี้ก็สะท้อนถึงชีวิตประจำวันของเราเหมือนกัน ที่เราจะต้องใช้ ชีวิตอยู่กับลูปเดิมๆ สุดท้ายก็คงจะแล้วแต่การตีความมุมมองชีวิตของแต่ละคน ถ้าคุณได้ดู The Exit แล้วก็มาพูดคุยกันว่าเส้นทางเดินที่คุณเลือกเดินในโถงทางเดินหรือว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหน หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่การตีความจากหนังเรื่อง The Exit 8 ของผมเองเท่านั้น
いえ。どうする？なんだよ。どうする？
あれは
私もう死んでる。
もう人間じゃない。
待ってる。